หนึ่งสูตรแก้สมการกำลังสองได้ทุกข้อที่ออก Netsat ทุกรอบ ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบ Netsat ปี หกเจ็ด รอบที่หนึ่ง โจทย์กำหนดให้ x เป็นจำนวนเชิงซ้อน ซึ่ง x หาได้จาก x กำลังสามลบสอง x กำลังสองบวกสาม x ลบสองเท่ากับศูนย์แล้วก็ถามว่า x เท่ากับเท่าไหร่ ในข้อนี้ค่า x ที่โจทย์ต้องการเนี่ยมันมาจากการแก้สมการกำลังสามเพราะว่าไอ้กำลังสูงสุดเป็นกำลังสามพี่จะเรียกว่าสมการกำลังสามทีนี้วิธีการแก้สมการกำลังสามอ่ะพี่จะใช้การหารสังเคราะห์และวิธีการหารสังเคราะห์อันดับแรกคือน้องต้องเขียนสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขข้างหน้าตัวแปรเอามาเป็นตัวตั้งสำหรับเอาไว้หารก็จะไอไอหน้า x กำลังสามอ่ะไม่มีตัวเลขใช่ไหมมันก็ถือว่าเป็นเลขหนึ่งงั้นพี่เขียนเลขหนึ่งมาก่อน และหน้า x กำลังสองเป็นลบสอง และหน้า x เฉยๆเป็นบวกสามเห็นไหมพี่เอาเครื่องหมายมาด้วยและตัวสุดท้ายเป็นลบสองเอาไอ้พวกเนี้ยมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเลือกเลขเอาไว้หารทีนี้ตัวเลขที่จะเอาไว้หารเนี่ยมันต้องเป็นตัวประกอบของตัวสุดท้ายต้องเป็นตัวประกอบของเลขสองก็คือไอ้เลขเลขนั้นน่ะสามารถไปหารสองได้ลงตัวหลักๆก็จะมีบวกลบหนึ่ง แล้วก็จะมีบวกลบสองซึ่งโดยปกติและแทบจะทุกข้อเลยพี่จะลองเลขหนึ่งก่อนเพราะว่ามันง่ายงั้นพี่ใช้เลขหนึ่งก่อนนะเอาเลขหนึ่งไปหาร วิธีการคือแบบนี้ มาถึงเนี่ยให้น้องดึงตัวแรกลงมาดึงไอ้หนึ่งอะตัวแรกไม่ว่ามันจะเป็นเลขอะไรดึงลงมาก่อน แล้วน้องก็เอาหนึ่ง กับหนึ่งตัวเนี้ย คูณกันหนึ่งกับหนึ่งคูณกันได้ใครนะได้เลขหนึ่ง แล้วก็เชื่อมด้วยการบวก น้องก็เอาลบสองไปบวกหนึ่งซึ่งมันจะได้ลบหนึ่ง และก็เหมือนเดิมเอาหนึ่งกับลบหนึ่งคู่เนี้ยคูณกันน้องก็จะได้ลบหนึ่งก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาสามไปเจอกับลบหนึ่งก็คือสามบวกลบหนึ่งก็คือสามบวกสามกับลบหนึ่งใช่ไหมมันจะได้เลขสอง และน้องก็เอาหนึ่งกับสองคู่นี้คูณกันมันก็จะได้บวกสอง แล้วก็เอาไปใส่แล้วก็เอาลบสองกับบวกสองอะรวมกันมันจะได้ศูนย์ ซึ่งถ้าตัวสุดท้ายเป็นเลขศูนย์อะแสดงว่าไอ้เลขที่น้องเลือกมันสามารถหารลงตัวมันสามารถใช้ได้แสดงว่าตอนนี้เรามาถูกทางแล้วนะ และทีนี้ให้น้องจำเพิ่มเติมว่าเลขที่เอาไปหารสังเคราะห์เวลาน้องมาเขียนในรูปแยกตัวประกอบมันต้องกลับเครื่องหมายของน้องมันเป็นบวกหนึ่งถูกไหมเวลามาเขียนในรูปแยกตัวประกอบต้องเป็น x ลบหนึ่งลักษณะนี้ต้องกลับเครื่องหมาย เสร็จแล้วยังไม่จบ ตอนแรกที่ไอตัวตั้งของเราอ่ะมันเป็นกำลังสามแต่พอน้องหารไปหนึ่งรอบอ่ะไอตัวตั้งของน้องอ่ะมันจะเหลือกำลังสองแสดงว่าไอหนึ่งตรงเนี้ยมันคือหนึ่งหน้า x กำลังสอง และไอลบหนึ่งถัดมามันคือ x กำลังหนึ่งน้องต้องเรียงกำลังแล้วเป็นลักษณะนี้ไอตัวสุดท้ายไม่มี x แล้วก็เป็นเลขเดียวๆแล้วก็เอาทั้งก้อนเนี้ย มาใส่ในวงเล็บแยกตัวประกอบของเรา ตรงนี้นะ มาใส่ในวงเล็บแยกตัวประกอบของเรา หนึ่ง x กำลังสอง มันก็คือ x กำลังสอง ลบหนึ่งคูณ x น้องจะได้ลบ x ตัวสุดท้ายไม่มีเครื่องหมายอะไรก็ตีซะว่ามันเป็นบวก มันก็กลายเป็นบวกสอง เท่านี้เลย หลังจากนั้นยังไม่จบ น้องต้องไปแก้สมการกำลังสองต่อกำลังสูงสุดเป็นเลขสอง พี่จะเรียกว่าสมการกำลังสอง ซึ่งถ้าน้องลองแยกสองวงเล็บอะมันแยกไม่ได้ เออมันแยกไม่ได้ เพราะว่าน้องไม่สามารถหาเลขที่คูณกันได้บวกสอง และไอ้เลขคู่นั้นอะมันต้องรวมกันได้ลบหนึ่ง ถ้าน้องลองแยกอะมันจะไม่ได้ ถ้ามันไม่ได้อะน้องจะต้องเอาตัวรอดจากสมการกำลังสอง โดยการใช้สูตรลบ b พี่ทวนให้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เวลาน้องเจอสมการกำลังสอง มันจะอยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ไอ้นี่เรียกว่าสมการกำลังสอง ถ้าลองไปแยกสองเล็บแล้วไม่ได้เกิดทางตันก็ใช้สูตรลบ b สูตรที่ได้เนี่ยมันจะเรียกว่า x เท่ากับลบ b b ก็คือตัวเลขหน้า x เห็นไหม แล้วก็บวกลบ square root b กำลังสองลบสี่ a ก็คือตัวเลขหน้า x กำลังสอง แล้วน้องก็ค่อยมาคูณกับสี่ แล้วก็เป็นการหารด้วย สอง เอ เป็นสูตรนี้เลย ทันพี่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ข้อเมื่อกี้อ่ะพี่จะใช้สูตรนี้เพราะว่าเราไม่สามารถแยกสองวงเล็บได้ พี่เลื่อนนะ พี่ก็ต้องทำการเขียนแจกแจงก่อนว่า A ของพี่คือใคร B คือใคร C คือใคร A คือหน้า x กำลังสองไม่มีเลข เขาถือว่าเป็นเลขหนึ่ง และทีนี้ B คือเลขหน้า x ก็คือเป็นลบหนึ่งใช่ไหมอ่ะมันมีติดลบอยู่ และ C ก็คือเป็นเลขสอง เป็นบวกสอง เพราะฉะนั้นในก้อนนี้ น้องก็มาเข้าสูตรที่เรียกว่า x เท่ากับลบ b b เป็นลบหนึ่งใช่ไหม b เป็นลบหนึ่งและในสูตรมันเป็นลบ b มันจะต้องเป็นลบลบหนึ่ง แล้วก็ไปบวกลบ square root b กำลังสองน้องก็เอาลบหนึ่งมายกกำลังสอง แล้วก็เป็นการลบสี่ a คือหนึ่ง c คือเลขสองแล้วหารด้วย สอง เอ สอง เอ ก็คือสองคูณหนึ่งเพราะ a เป็นเลขหนึ่ง ไอ้ตรงก้อนหน้าสุดอะลบลบมันจะได้ค่าบวกแสดงว่า x ของน้องอะได้เลขหนึ่งตั้งต้นไปแล้วนะ แล้วก็เป็นการบวกลบทีนี้พี่ก็ต้องไปคิดเลขในรูทไปคิดเลขใต้รูท ลบหนึ่งกำลังสองพี่ทดไว้นะมันเป็นบวกหนึ่ง และลบสี่คูณหนึ่งคูณสองมันเป็นลบแปดซึ่งหนึ่งมาลบแปดน้องจะได้ลบเจ็ดไอ้นี่คือเลขใต้รูทเป็นลบเจ็ดแล้วหารด้วยสอง แต่ถ้าตามปกติถ้าข้อนี้เป็นโจทย์ในจำนวนจริงอะเราจะต้องตอบว่าหาค่าไม่ได้เพราะในรูทมันติดลบแต่โจทย์กำหนดตั้งแต่แรกแล้วว่า x เป็นจำนวนเชิงซ้อนแสดงว่ามันคิดขึ้นมาเพื่อแก้รูทติดลบถ้าน้องเจอรูทติดลบแล้วมันเป็นจำนวนเชิงซ้อนแสดงว่าเราสามารถหาค่าได้เพราะฉะนั้นพี่เพิ่มหน้าแป๊บหนึ่งนะ ให้น้องทำแบบนี้ ไอ้ตรงที่เป็นรูทลบเจ็ดอ่ะเดี๋ยวดูนะ ให้น้องแยกใต้รูทอ่ะเป็นเจ็ดคูณกับลบหนึ่ง เป็นเจ็ดคูณกับลบหนึ่งเพราะว่าเจ็ดคูณลบหนึ่งมันจะได้ลบเจ็ดถูกไหมและถ้าฐานคูณกันเลขคูณกันเลขหารกันอ่ะรูทตัวเนี้ยมันแจกได้แสดงว่าน้องก็จะได้รูทเจ็ด ไปคูณกับรูทลบหนึ่งคำถามคือทำไมพี่ถึงแยกลบหนึ่งออกมาวะเพราะว่าในจำนวนเชิงซ้อนอ่ะมันจะมีข้อตกลงว่ารูทลบหนึ่งคือ i เป็นสัญลักษณ์ที่เขากำหนดขึ้นมา ทันไหมเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยแยกไอ้ลบหนึ่งมาเพื่อติดรูทเติมรูทให้มันมันจะได้เป็น i ไอ้ตัวนี้เป็น i แล้วรูทเจ็ดละพี่ถอดไม่ได้ก็ต้องเก็บไว้เฉยๆ มันก็คือรูทเจ็ดคูณ i น้องจะได้รูทเจ็ด i นั่นเอง ทันพี่ไหม แสดงว่าไอ้รูทลบเจ็ดอะ แปลงเป็นเลขกลมๆจะได้รูทเจ็ด i เพราะฉะนั้นค่า x ตอนนี้มันจะมีหนึ่งบวกลบรูทเจ็ด i แล้วก็ส่วนสองแต่น้องอย่าลืมอีกหนึ่งตัวมันมีอีกหนึ่งตัวตอนแรกที่น้องเอาเลขเลขนั้นไปหารก็คือก้อนนี้ ก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมถ้าน้องอยากได้ค่า x ก็จับก้อนนี้เท่ากับศูนย์ มันก็จะได้ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ x ของน้องก็จะเป็นเลขหนึ่งมันก็คือตัวนี้ที่น้องเอาไปหารก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง ทันไหมทันไหม เพราะฉะนั้นไอตัวแรกสุดจะเป็นหนึ่ง แสดงว่าคำตอบของน้องถ้าแจกแจงให้ได้เป็นสามตัวนะ ไอ้คู่แรกที่เขียนเครื่องหมายบวกตรงกลางก่อนละกันก็จะเป็นหนึ่งบวกรูท เจ็ด i ส่วนสอง อีกอันหนึ่งก็หนึ่งลบรูท เจ็ด i ส่วนสอง แล้วก็เลขหนึ่งเดี๋ยวพี่เขียนเลขเจ็ดดีๆนะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้